เอ่อกองนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับอะไร กองวันนี้ก็เป็นระยะเวลาอันยาวนานมากๆเลยนะแล้วก็หวานฉ่ำ
อยากโดนรถเธอของ day one เดี๋ยวไอซ์ก็จะมาร้องไห้ให้เรานะคะ
สวัสดีครับ นี่ไอซ์เองนี่สำหรับวันนี้นะครับไอซ์ออกมาข้างนอกเนี่ย แต่ไม่ได้พาไปรายการไปไหนดีวะนะ แต่วันนี้เนี่ยไอซ์พาทุกคนเนี่ยมาถ่ายทำ Vlog เบื้องหลังในการถ่ายทำ Music Video ตัวแรกของไอซ์กันนะครับตื่นเต้นมากๆเลยเนาะยังไงก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามกันดูนะครับว่า MV ในครั้งนี้เป็นเพลงอะไร แล้วก็ไอซ์จะเล่นได้ไหมตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วใครอยากจะดูแล้วนะครับ เราไปดูกันเลย
จริงเราอยากจะให้รู้สึกจริงแบบนี้นิดนึง
ซีแรกยังไม่เสร็จเลยวันนี้นะ ชั่วโมงครึ่งแล้ว ชั่วโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อนะเออเดี๋ยวเราให้มาคุยกับผู้กำกับด้วยนะ ว่า เอ่อกองนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ เป็นเออ MV เกี่ยวกับอะไรตีความออกมาแบบไหนเดี๋ยวจะเอาเอ่อคลิปเต็มๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวขอไปถ่ายก่อนนะ
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง
และตอนนี้ก็มาเจอกับนางเอก MV เพลงนี้นะครับนี่ นี่นางเอกก็คือเพื่อนไอเอง
ใช่ สวัสดีค่ะ
ฝากช่องทางได้ฝากช่องทางได้เลย
ไอ จี นะคะ R R I N A I T
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้โอเคนี่นางเอกของเราสวยมากๆเลยนะ
ว่าไป
อวยเพื่อนอวยเพื่อน spoil หน่อย
มวยเพื่อน
ตอนนี้เราเปลี่ยน costume เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยน costume แล้วนี่ อารมณ์วัยรุ่นอเมริกาเนาะนี่วัยรุ่นอเมริกา
แต่หันไปดูแดด
แต่อยู่ แต่แต่อยู่แต่อยู่ท่ามหาราชเนาะตอนนี้อยู่ท่ามหาราช แต่อยู่ท่ามหาราช location ที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ร้อนสุดๆเลยนี่ ตอนนี้รอพระอาทิตย์ตกดินอยู่นะครับจะเอาซีนสวยๆไปฝากทุกคน ทีมงานของเรานะครับทีมงานของเราและนี่นางเอกของเรานะครับนางเอกของเราตรงนี้แสงดีมากๆเลย
ชุดแบบมดขึ้นเลยนะ
ชอบ จริงหวาน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
หวานฉ่ำ
ฉ่ำมงลง
ฉ่ำโบ้เลยดิ
มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกัน
อ่าวันนี้มาสัมภาษณ์ผู้กำกับกันนิดนึงนะครับวันนี้ผู้กำกับมาถ่าย MV อะไรครับมา
บอกเลยแล้วกัน spoil ก็คือวันเกิดฉันปีนี้ ที่เลือกทำนะ
แล้วทำไมถึงแบบเออเลือกเลือกเลือก MV นี้มา
ก็คือด้วยความที่เราเลือก MV เพลงตัวนี้มารู้สึกว่ามัน มันมองได้สองแบบ ยังไงดีอ่ะ เราเรา
โอเคตัดจบแค่นี้นะแล้วเราไปดู MV ตัวเต็มได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะจ๊ะ
เออ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
นะ และตอนนี้นะครับก็มาที่สถานที่ที่หนึ่งนะเป็นสถานที่ที่สามแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ตอนนี้เป็นที่เอ่อสถานที่จอดรถเนาะไม่มีซีนของพระเอกเลยแต่เป็นซีนของนางเอกที่เอ่อกำลังจะโดนรถชนนะครับนะก็มาดูนางเอกโดนรถชนกันเนาะมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไอจะมีภาพมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับกองวันนี้ก็เป็นระยะเวลาอันยาวนานมากๆเลยนะแล้วก็เหลืออีกเอ่อประมาณสองวันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพ vlog แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มี location ที่สามเอ่อที่สี่ที่ห้าอีก เยอะแยะเลยนะครับวันนี้ออกกองตั้งแต่ตอนสองโมงนะครับจนตอนนี้เวลาจะสองทุ่มแล้วก็ใช้เวลาไปประมาณหกชั่วโมงเลยเนาะหกชั่วโมงได้แค่ ไม่กี่ซีนเองยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วก็ย้ำกันอีกรอบนะอ๋อ MV เนี่ยไปดูได้ที่ใต้คลิปเดี๋ยวไอแปะลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะนี่นะครับลีน่านางเอกของเรากำลังจะโดนรถชนแล้วนะกำลังจะโดนรถชนแล้วนี่
อยากโดนรถชน
เพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคย
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับกับการโดนรถชนไปเมื่อกี้นี้
ก็คือตายไปแล้วสิบรอบ ก็คือแบบวุ่นวายแล้วก็อุ้ย
<laughs> เอ้ยของตกหนึ่ง
อุ้ยของตก
<laughs>
เดี๋ยวไอซ์ก็จะมาร้องไห้ให้เรานะคะ
เออนี่เตรียมเศร้าแล้วนะเตรียมเศร้าแล้ว
ใช่
นี่เป็นไงชีวิตหลังความตาย <laughs> ความสู้
อันนี้คือหลังความตายแล้วเหรอ
เออ
ก็ไม่เหนื่อยนะคะทุกคน ไม่เหนื่อย
แล้ว แล้วเมื่อกี้รถรถรถมาแล้วกลัวไหม
ตกใจ เพราะมันใกล้มากแบบมันอย่างเงี้ย
เมื่อกี้
คือแบบ
เมื่อกี้ดู
ตกใจจริงไม่ไม่แบบไม่เฟกเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ดูข้างๆแล้วแบบเอ้ยเบรกห้ามแตกนะเบรกห้ามแตกนะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไหม <laughs> อีไอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูไอร้องไห้กันนะ
ได้
แต่ว่าเหลืออีกฉากหนึ่งก็คือไปสวีทกับไอที่เยาวราช
เออเราสู้ๆกันอีกเนาะเราสู้ๆกันอีก
เดี๋ยว
โอเคและตอนนี้นะก็มาถึงที่เยาวราชเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะ
ของ day one
โอ้ยวิ่งแรงมากเลย
โอ้ยรถรถกระบะมา
ก็วันนี้นะมาถึงสถานที่สุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะครับโดยสถานที่สุดท้ายเนี่ยก็คือเยาวราชนั่นเอง
เรา
รถมารถมาแป๊บนึงขอหลบก่อนนะเออเดี๋ยวจะมีภาพ footage ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่ามันจะน่ารักแค่ไหนเนาะพระเอกนางเอกเนาะมา
ความเชื่อคุณ
จูจีด้วยกันเนาะเจ้าคู่นี่อืมมัดย้อมเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ
เออเดี๋ยวเอยหวานเยาวราชมดขึ้น
หวานเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเหนื่อยไหม
สู้
เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้นะครับเออมาสู้ด้วยกันเนาะเป็น
เหนื่อย ต้องสู้
MV ตัวแรกของเรานะครับยังไงก็ฝากด้วยเนาะ
Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอ
สวัสดีครับสวัสดีนะวันนี้มาถ่าย MV วันที่สองแล้วนะครับไอซ์จะไปที่ไหนบ้างมีซีนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยตอนนี้ไอซ์กำลังนั่งเรือเพื่อที่จะข้ามฝั่งไปสถานที่ที่ไอซ์จะไปถ่ายนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ นี่รอไฟอยู่ อันนี้ถ่ายอะไรพุ่งกับ
อันนี้แฟนเนี่ย
เอาอันนี้แฟนเหรอ
ไม่ใช่เราจัดห้อง
แค่นี้แหละครับ
ใช่ก็
君の虜になってしまえばきっと
ขลุกเออ
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะ เป็นฉากกินข้าวสวีทสวีทเนาะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
เลเวอร์
หมูกรอบ
คณะหมูกรอบ พืชผง
เอออดกินสี่ทุ่มครึ่งก็เพิ่งได้กินนะครับเดี๋ยวดูข้างหลัง นะเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าฉากสักครู่หนึ่งนะครับ
คิดถึงเธอ
น่ารักที่สุดเลย เธออยู่กับเขามีความสุขมาก ตลอดหกปีที่ผ่านมา เขามีความสุขมากๆเลยนะ ขอบคุณ ไม่บอก
จะไปนิดนึง
เห็นเห็นเห็นแค่มือใช่ไหม
ใช่
หนึ่ง สอง action
ด้วยกันก็ไม่รู้ความฝันของเธอเหมือนเดิมไหม
มาถึงฉากที่ไอร้องไห้กันแล้ว ไอต้องร้องไห้ฉากนี้
หนึ่งสอง action หนึ่งสอง action cut
มึงก็ต้อง ไม่เอา
<laughs>
ดีแล้วจะมาลงมันใหม่ มึงไปก่อน คือไปก่อนอย่าให้ปล่อย
มากกว่านี้อีก มากกว่านี้อีก ทำไมอ่ะ
เออ
มากกว่านี้
ดีเอามือขึ้นมาใช้รอบปากนะ
เดี๋ยวไอซ์ก็จะมาร้องไห้ให้เรานะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะกับการถ่าย MV ตัวแรกของไอซ์เนาะก็มาถึงวันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่ไอซ์ต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลแต่ไม่ใช่โรงพยาบาลจริงๆนะเป็นมหาลัยนะครับมาโรงพยาบาลเพราะว่านางเอกเพิ่งโดนรถชนมาพระเอกก็ต้องมาดูว่านางเอกเป็นอะไรไหมจะเป็นอาการหนักไหมอะไรอย่างนี้นะส่วนวันที่สามวันนี้เนี่ยก็หน้าตาอาจจะดูหมองๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเลิกกองตีสี่อย่าใช้คำว่าเมื่อคืนดีกว่าเมื่อเช้าเลิกกองตีสี่ก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามดูนะครับว่า MV ตัวนี้จะออกมาหน้าตาแบบไหนใครที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยสามารถกดไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะให้แปะไว้ให้แล้วนะสามารถเข้าไปดูกันได้เลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าซีนก่อนนะครับ
เขาห่วงจริงๆเขาห่วงตัวละคร
เดี๋ยวไอซ์ก็จะมาร้องไห้ให้เรานะคะ
เกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมเธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่
นะโอเคก็เบื้องหลังที่ไอเอามาให้ทุกคนได้ดูก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูแล้วสนุกไหมแต่ไอดู แล้วก็ไปทำเองนะจุดๆนั้นเป็นนักแสดงเนี่ยก็สนุกมากๆเลยนะครับทั้งทีมงานเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเหนื่อยมากๆเลย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูกันนะครับว่าคลิปเต็มๆมันเป็นยังไงนะก็สามารถกดไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยไอก็อยากจะเข้าดราม่านิดนึงนะครับไอขอขอบคุณผู้กำกับก่อนเลยนะครับที่ชวนไอซ์มาเล่นใน MV นี้นะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ทำงานอย่างหนักนักแสดงที่เป็นนางเอกนะครับเป็นเพื่อนไอซ์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยถ้าไอทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะแล้วก็การที่ได้มาเล่น MV ครั้งนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งเลยนะที่เปิดกว้างเหมือนกันสำหรับไอซ์นะครับมีบางอารมณ์บางซีนที่ไอซ์คิดว่าไอซ์จะเล่นไม่ได้แล้วแต่สุดท้ายก็มีทีมงานแล้วก็ผู้กำกับช่วยๆกันนะครับจนได้ออกมาเป็นงานที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับไอซ์ก็เออชื่นชมทุกๆคนเลยนะครับและอาจจะเป็นใบเบิกทางสำหรับการที่ไอซ์จะได้เข้าไปในวงการบันเทิงก็ได้อาจจะนะ <laughs> เออแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์มาจากใต้คลิป Official นะครับไอซ์ก็รู้สึกว่าเออก็ชื่นใจมีทั้งคำติคำชมคำติเนี่ยไอซ์ก็จะนำไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้มีงานอื่นๆเนี่ยไอซ์ก็จะนำเอาคำติชมเหล่านี้เนี่ยมาปรับปรุงนะครับส่วนคำชมคำชื่นชมเนี่ยไอซ์ก็ขอน้อมรับไว้แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะที่ขาดไม่ได้เลยไอซ์ก็ขอขอบคุณอ่าวง Three Man Down นะครับสุดท้ายนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะครับสุดท้ายนี้สุดท้ายแล้วจริงๆนะก็อยากจะอวยพรวันปีใหม่สักนิดนึงปีใหม่ทั้งปีเลยเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขรวยสวยหล่อทุกๆคนปังๆเฮงๆนะครับไม่มีสิ่งใดมาผิดพลาดมากั้นอะไรทุกอย่างเลยนะก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีโดยสวัสดิภาพนะครับก็ขอ Happy New Year ทุกๆคนเลยนะครับสู่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันปีหน้าเนาะคลิปใหม่ๆคลิปปีหน้าจะเป็นยังไงจะปังกว่านี้แน่นอนเลยนะไอรับประกันนะครับฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ไอไปแล้วเจอกันปีหน้าจ้าบ๊ายบาย